สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆนะคะ วันนี้ใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 จำนวน 4 เส้นค่ะ ความยาวอยู่ที่เส้นละ 27 เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรียงทั้ง 4 เส้นให้เสมอกันค่ะ วัดลงไปให้ได้อยู่ที่ความยาว 8 เซนติเมตรครึ่งค่ะ 8 เซนติเมตรครึ่งนะคะ หลังจากนั้นวางลงไปค่ะ จับขึ้นมา 1 เส้นค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเราเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ ต่อมาก็คือเส้นที่ 2 ค่ะ เอามาคล้องเส้นที่ 1 ค่ะ เส้นต่อมาคือเส้นที่ 3 ค่ะ เอามาคล้องเส้นที่ 2 ค่ะ เส้นต่อมาคือเส้นสุดท้ายค่ะ จับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือสอดผ่านเส้นที่ 1 มาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นเส้นสุดท้ายให้กว้างๆนะคะ กางออกรวบปลายหางของเส้นที่ 3 ใส่ลงไปค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนนะคะที่สั้นกว่านะคะ พับลงมาค่ะ ขวามือค่ะ พับมาทางด้านซ้ายค่ะ ข้างล่างค่ะ พับขึ้นไปด้านบนค่ะ ทางซ้ายค่ะ สอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วบีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนค่ะที่สั้นนะคะ สอดลงมาค่ะ ขวามือค่ะ สอดมาทางซ้ายค่ะ ข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ซ้ายมือสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ บีบกดทุกมุมเลยค่ะ หลังจากนั้นให้เรา พลิกกลับด้านค่ะ เริ่มจากเส้นสีขาวก่อนนะคะ ให้พับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ตรงเส้นสีขาวนะคะ หลังจากนั้นให้ปลายริบบิ้นชี้มาทางด้านซ้ายเราดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้ค่ะ เส้นสีเหลืองค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาคือเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกไปทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ ต่อมาคือเส้นสุดท้ายจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ สีขาวหลบมานะคะ เส้นสีเหลืองให้เราพับกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ ได้ครบทั้งหมด4เส้นแล้วนะคะ เราจะเริ่มทำจากเส้นสีเหลืองก่อนค่ะ เอาสีขาวหลบมา พับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ หลังจากนั้นพับปลายริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้นค่ะ นำปลายริบบิ้นกลับมานะคะ ทางขวาค่ะ ม้วนตรงกลางเส้นริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองค่ะ ได้1กลีบดอกแล้วนะคะ กลีบดอกที่2สีขาวค่ะ พับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ พับปลายริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นชี้ออกไปทางด้านซ้าย พับปลายริบบิ้นกลับมา ทางขวาค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านใน1รอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่3ค่ะ เอาเส้นสีขาวนี้หลบมาค่ะ พับเส้นริบบิ้นให้ชี้ขึ้นไปด้านบนค่ะ หลังจากนั้น พับไปทางด้านหลังของเส้นให้ปลายริบบิ้นชี้ไปทางด้านซ้ายค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้กลับมาทางขวามือ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาด้านล่างดึงออกมาค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ เส้นสีขาว พับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ พับปลายริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้น ให้ปลายริบบิ้นชี้ออกไปทางด้านซ้ายค่ะ นำปลายริบบิ้นกลับมาทางขวา ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ เสร็จแล้วบีบกดทุกมุมเลยค่ะ หลังจากนั้นให้เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ตัดให้ครบทั้ง4มุมนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ